คนก็สนใจนะทำไมอยู่ๆวันดีคืนดีวัน หลาย สัปดาห์ก่อนมีข่าวว่าทางจีนเองก็แบนเรื่องว่าNVIDIA จะไม่ใช้ชิปของ NVIDIA นะเพราะเขาจะพัฒนาชิปของตัวเอง แต่ต่อมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีข่าวว่าอาลีบาบาเองร่วมกับ NVIDIA ที่จะพัฒนาเรียกว่า เป็นร่วมกันทางด้านซอฟต์แวร์ทำเรียกว่า Data Center นะฮะ กับNVIDIA เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ คือผมว่าทางจีนเองเนี่ยเขาคงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ NVIDIA หรอกนะ
ครับ
แต่ว่ามีปัญหากับผู้บริหารประเทศที่ NVIDIA ตั้งอยู่ต่างหาก
อ๋อ
ครับนะ
<laughs> อย่างนั้นใช่ใช่
ก็คือปฏิบัติการเกลือจิ้มเกลือนะ ตัวอย่างเช่นเลยครับ ก็ NVIDIA เองก็จะเห็นละว่าจริงๆแล้วเขาก็ต้องการเข้าไปประกอบการในจีนมาก เพราะว่ายอดขายของ NVIDIA ในจีนแต่ละปีมันก็ต้อง ไม่ต่ำกว่า 12-13% ของยอดขายรวมอะนะ
โอ้เยอะนะ
ครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเป็นตลาดหลักตลาดหนึ่ง และคาดว่าถ้าเผื่อว่า อเมริกากับจีนดีกันมากๆนี่นะฮะในช่วงอีกสัก ไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะยอดขายของ
ครับ
NVIDIA ที่ตกประมาณสัก 20,000 ล้านเหรียญต่อปีมันจะขึ้นมาเป็น 50,000 ล้านเหรียญ
โอ
นะ
้
ถ้าเผื่อว่าทางการสหรัฐนะฮะยินดีให้ NVIDIA สามารถขาย ชิปต่างๆที่มีคุณภาพสูงนะฮะไม่ใช่เฉพาะไอ้ H20 ซึ่งตกเป็นเป้าของการกระหน่ำในขณะนี้นะ
ครับ
เพราะว่า H20 มันเป็นชิปที่ NVIDIA customize ก็คือผลิตเพื่อตลาดจีนโดยเฉพาะ
อืม
การที่จำเป็นต้อง customize ให้ตลาดจีนโดยเฉพาะก็เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าถูกรัฐบาลตั้งแต่สมัยของโจไบเดนนี่นะฮะเล่นงาน
ครับ
ก็คือไม่ให้ขายชิปคุณภาพดีๆ
<laughs> ครับ
เช่น H100 นะฮะ Hopper 100 นะฮะ
ครับ
นะครับให้แก่จีนนะและยิ่งตอนหลังมันมีไอ้ Blackwell ด้วยอะไรต่างๆด้วยยิ่งห้ามขายใหญ่เลย
ทำไมไปห้ามเขาขายล่ะเขาเป็นเอกชนไปห้ามเขาได้ยังไงทำไมหลายคนอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเบรกท้ายๆเราจะมาคุยกัน ว่าสหรัฐอเมริกากำลังกลายเป็นทุนนิยมโดยรัฐเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าและจีนกำลังเป็นอะไรนะครับนะ
ครับ
ครับก็จะเห็นเลยว่าปฏิบัติการแบบนี้การเข้ามาแทรกแซงธุรกิจแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เป็นไงฮะทำให้จีนเองต้องมีปฏิบัติการตอบโต้ นะ
อืม
และ ตอบโต้ก็คืออะไรครับก็คือกล่าวหาว่าไอ้ ชิปของ NVIDIA มันก็คือไอ้ H20 นี่แหละเพราะว่าไอ้รุ่นอื่นๆที่ขายในจีนมันคงขายยากใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่เป็น legacy chip นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเมื่อมีการ กระหน่ำจีนแบบนี้จีนก็ตอบโต้ครับว่าเอ๊ะทำไม H20 ของคุณเนี่ยมันมา spy หรือเปล่ามันมีระบบเซ็นเซอร์ที่มันล้วงความลับล้วงข้อมูลจีน
อ่า เออ
หรือว่าสามารถที่จะนะครับอ้างเรื่องของคำว่า security เนี่ยนะฮะ การอะไรก็ตามที่ทำให้จีนถูกกระทบ นะ
เหมือนหนึ่งสมัยหนึ่งที่อเมริกามักจะอ้างกับจีนของจีนเข้าไปโทรศัพท์ของจีนหรืออะไรเครื่องของ Huawei เนี่ยไอ้นี่ base station เนี่ยจะไปขโมยความลับหรือเปล่า อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เองครับมันก็เลยทำให้ จีนนั้นก็เป็นไงครับก็เลยให้มีการตรวจสอบ
อืม
ว่าไอ HOP 20เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ Huawei customize ที่ NVIDIA customize กับจีนเนี่ย มันมีการผูกขาดหรือเปล่า
ครับ อืม
และข้อสำคัญคืออะไรครับคือทรัมป์ก่อนหน้านี้ได้ออกมาพูดอย่างนี้ครับบอกว่า NVIDIA ที่เป็นประกอบการในจีนและได้รับกำไรดีนั้นเนี่ยจะต้องแบ่งค่าต๋งให้แก่อเมริกาเนี่ย
อ่า
เห็นไหมครับก็แสดงว่ามันต้องมี
ที่
margin สูงมากคุณถึงสามารถแบ่งค่าต๋งให้แก่รัฐบาลอย่างเดียวถึง 15% ได้ใช่ไหมฮะไอ้ธุรกิจทั่วๆไปคุณได้
ครับ
profit margin ในกำไรส่วนหนึ่งกำไรสัก 10-20% ก็ถือว่าเก่งมากเลยใช่ไหมฮะแต่นี่แบ่งให้รัฐบาลอย่างเดียวมันต้อง 15% น่ะ ใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดอย่างที่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าNVIDIA มีการผูกขาดหรือเปล่าแต่จริงๆเรื่องอื่นนะเนี่ยผมคิดว่า NVIDIA กับจีนเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากันโดยตรงหรอกนะครับ
ครับ
และนี่เองเป็นไงครับมันก็เลยเกิดข้อตกลง พูดคุยกันระหว่าง NVIDIA กับ Alibaba ว่า Alibaba เนี่ยเป็นผู้ประกอบการคลาวด์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนมี
อืม
market share ในจีนเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า1 ใน 3นะฮะที่เป็นของ Alibaba อย่างเดียวนะครับนะก็คือ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและเป็นไงครับไอ้คลาวด์เนี่ยคุณเขาจะต้องมีไอ้ infrastructure เนี่ยที่มีประสิทธิภาพใช่ไหมฮะจะมี Data Center มีอะไรต่างๆทั้งหลายมีเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายนี่นะฮะซึ่งมันล้วนแล้วแต่จะต้อง ใช้ เทคโนโลยีของ NVIDIA นะครับนะเพื่อประกอบการให้มันดีนี่นะครับนะและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือตอนนี้ มันเริ่ม ถึงยุคของไอ้ physical AI นะฮะก็คือ AI กายภาพนะฮะ AI จะโลดแล่นออกจากจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมาทำงานในตัวของ robot นะเช่น Human Robot ก็ดี Industrial Robot ก็ดีหรือว่ามาทำงานในรถยนต์อัตโนมัติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะและนี่เองเมื่อเลยทำให้นะครับผู้บริหารของทั้ง NVIDIA และก็ของ อาลีบาบาเนี่ยนะครับซึ่งได้พบปะพูดคุยกันในเวทีที่มีชื่อว่า Apsara Conference ที่หางโจว เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะ
ครับ
ว่า NVIDIA กับจีนเนี่ยจะร่วมกันทำอะไรกันบ้างนะตอนนี้ยังอาจจะไม่ถึงขนาดขายชิปขายอะไรต่างๆให้กับจีนนะแต่ว่าขณะเดียวกันก็จะร่วมมือกันทางด้าน
ครับ
R&D นะครับก็แสดงว่า NVIDIA ภายใต้การนำของเจนเทนหวนก็เขาเล็งเห็นแล้วว่าจีนยังไงก็เป็นตลาดที่มองข้ามไม่ได้เพราะตลาดมันใหญ่โตใช่ไหมครับนะ
อืม ครับ
และก็คาดว่าจะเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา AI อันดับต้นๆของโลก เจนเซ่นหวงถึงขนาดเตือนทรัมป์เตือนรัฐบาลอเมริกานะฮะ ว่าถ้าไป บีบคั้นจีนไปปิดกั้นจีนมากๆจีนก็จะประกาศความเป็นไทยในการพัฒนา AI ของตัวเอง
ครับ
และเมื่อความเป็นไทยมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับประชากร 1,400 กว่าล้านคนตลาดมันหายไปเท่าไหร่ครับสำหรับตลาดทั้งตลาด ไม่ว่าเฉพาะของ NVIDIA ของค่ายอื่น AMD เรื่องต่างๆด้วยอะไรด้วย Broadcom อะไรพวกนี้นะครับQualcomm อะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะมันจะหายไปมากมายขนาดไหนถ้าเผื่อว่าคุณไปผูกขาด ในการไม่ยอมขาย อุปกรณ์ต่างๆรวมตลอดถึงไอ้เซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปให้กับจีนนี่นะฮะแต่ก็จะมันก็ยิ่งบังคับให้จีนยังไงครับ ให้ จะต้องพึ่งพาตัวเองใช้จมูกตัวเองหายใจเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นขบวนการพัฒนามันก็จะยิ่งมากและรวดเร็วขึ้นตามประกาศของผู้นำประเทศก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงล่าสุดก็ประกาศไว้เลย นะครับว่า AI คือเรือธงของจีนนะฮะที่ต้องระดมสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยนะฮะหรือว่ามากมายเนี่ยเพื่อมาพัฒนา AI นะครับและนี่เองมันก็เลยทำให้ เป็นไงครับทำให้ห่วงเจนเซ่นหวงก็ห่วงใยว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะถ้าเผื่อว่าจีนพึ่งพาตัวเองได้ฉะนั้นด้านหนึ่งถ้ายังร่วมมือกันได้เขาก็พยายามร่วมมือกับจีนอย่างที่มีการประกาศร่วมมือกับอาลีบาบาว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ5 3 4 เรื่องที่เขาประกาศร่วมมือกันนะฮะ นะครับก็คืออะไรครับ1 data pre-processing
อืม
ก็คือก่อนมีการ process data เนี่ยนะมันก็จะมีกระบวนการต่างๆที่
ครับ
จะใช้เทคโนโลยีของ NVIDIA ได้ต่างๆร่วมกับ อาลีบาบาได้ใช่ไหมครับสองคือครับ synthetic data generation อันนี้คือการสังเคราะห์ข้อมูลนะ
ครับ
ครับ ซึ่งคุณจะทำได้คุณมีความคล่องตัว คุณก็ต้องมีอะไร computing power นะที่เข้มแข็งใหญ่โตนะครับ และไอ้ computing power ที่เข้มแข็งใหญ่โตที่ฉลาดมากๆที่ประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้ชิปที่มีประสิทธิภาพสูงไงนะตัวอย่างเช่น GPU ของ NVIDIA ใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วเป็นไงเขาบอกเนี่ยเรื่องของ model training and evaluation นะครับเรื่องของการ train ไอ้พวก robot พวกอะไรทั้งหลาย training AI อะไรทั้งหลายนี่นะครับนะ ก็จะต้องมีการร่วมมือกันนะฮะแล้วก็เลยครับมีการทำ robot นะครับ reinforcement learning ก็มันนี่แหละครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักที่สุดนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาไอ้ physical AI โดยตรงนะก็คือเอาไอ้ซอฟต์แวร์ AI นะครับที่ทำจากชิปที่ทรงประสิทธิภาพมากๆของ NVIDIA นะครับนะมาใส่เข้ามาเชื่อมโยงกับตัว robot ซึ่งเป็นเรื่องของกายภาพใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ คำว่า physical AI เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับคุณนายกครับแต่ถ้าเราลองมานิยามมันสักหน่อยหนึ่งให้มันชัดเจนขึ้นคุณฟังดูแล้วก็อาจจะงงๆใช่ไหมฮะมันน่าจะหมายถึงอะไรครับคุณนายกครับ Physical AI ก็คืออะไรครับก็คือการเชื่อมโยงระบบ AI นะซึ่งมันก็คือระบบ AI ที่มาจากซอฟต์แวร์ฉลาดซอฟต์แวร์ฉลาดได้คุณก็จะต้องมี ชิปมีเซมิคอนดักเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงๆใช่ไหมครับเช่นมี GPU ของ NVIDIA นะครับแล้วก็เลยครับเชื่อมโยงก็หาระบบ Autonomous System นะก็คือระบบของพวก robot อะไรทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Human Robot เนี่ยนะมันจะต้องใช้ระบบของไอ้นะครับ
ครับ
ของระบบAI ซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพมากๆและมันจะมีประสิทธิภาพมากๆก็ต่อเมื่อมันจะต้องมี computing power มีพลังในการคำนวณในการ compute นี่นะฮะที่มีประสิทธิภาพมากๆก็หมายความว่าซอฟต์แวร์ของคุณต้องดีมากฮาร์ดแวร์คุณก็ต้องดียอดเยี่ยมด้วยเช่นกันมี Data Center ที่มีประสิทธิภาพสูงๆนะ นะครับเอามาใช้ใช่ไหมครับนะครับและนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ สองบริษัทนี้ประกาศที่จะร่วมมือกันนะฮะ แล้วเป็นไงครับแล้วเผอิญ อาลีบาบาเองก็ประกาศเปิดตัวที่นี่นะฮะ ซึ่งสร้างความฮือฮาไม่ใช่น้อยนะฮะที่เขาเปิดตัวในงานของ Apsara Conference ที่หางโจวเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อาลีบาบาเขาเปิดตัวอะไรครับคุณผู้ชมครับได้ตามข่าวหรือเปล่าครับ
ตัวอะไรครับ เปิดตัวอะไรครับ
อาลีบาบาได้เปิดตัว นะครับ ไอ้แพลตฟอร์มสำคัญของเขานะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นไงครับที่สร้างความฮือฮาไม่ใช่น้อยนะครับ แพลตฟอร์มอันนี้ก็มีชื่อว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับได้ตามข้อมูลหรือเปล่าครับนะ ครับ คือปกติแล้วเนี่ย อาลีบาบาเขาจะมีแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า คิวเหวินนะ คิวเหวินที่เขาพัฒนาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี
อ๋อ Q12
2023 นะคิวเหวินก็คือเชี่ยนเหวินนั่นเองนะ
Q1 1 ครับครับ Q1 1 Q2
และต่อมานี่เปิดให้เชี่ยนเหวินหรือว่าคิวเหวินให้กลายเป็น Open Source ใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยผู้ประกอบการทั่วโลกเนี่ยสามารถเอามาใช้เพื่อพัฒนาไอ้ระบบของไอ้
ใช้
Generative AI ของตัวเองไอ้ Large Language Model ของตัวเองได้ใช่ไหมฮะนะแต่ล่าสุดเขาไม่ได้เปิดตัวแค่นั้นครับ
ครับ
เขาประกาศตัวเปิดตัวอะไรครับเปิดตัวที่มีชื่อว่า คิวเหวิน3 Max นะคิวเหวิน3 Max เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นอะไรครับจะเป็นโอ้โหนะฮะจะเป็นไอ้โมเดลทางด้านนะครับ ที่มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากๆเนี่ยครับแล้วอาลีบาบาเขาคุยว่ามันจะเหนือกว่ามันไม่ด้อยกว่าหรืออาจจะเหนือกว่าใครครับคุณดูด้วยครับ
เดี๋ยวก็ใครครับ
อาจจะได้คุณยศเนี่ยนะครับเกิดอาการไขว้เขวขึ้นมาทันทีนะ ก็ประกาศว่าของเขาเนี่ยเหนือกว่าใครครับ ก็บอกของเขาจะเหนือกว่า ChatGPT ของ OpenAI
โอ้
ใน
ขนาดนั้นเลยนะ
การทำงานทั้งหลายนี่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขามาถึงไอ้ Q เหวิน3 Max เนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เขาเปิดตัวกันในงานไอ้ที่หางโจวในเมื่อที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมา
ครับ แต่เดิมเนี่ย Q1 2เนี่ย Q1 2เนี่ยผมก็เคยได้ยินอยู่แล้วว่าก็เก่งเก่งเหมือนกันแต่ยังไม่เห็นมี Q1 3
ครับนะ ครับแต่ว่า Q เหวิน 3เนี่ยเขาบอกของเขาเนี่ยเขา ขึ้นมาเพื่อสู้กับ ChatGPT โดยเฉพาะเลย
ChatGPT เลยนะฮะโอ้
นะ ของ OpenAI เพราะตอนนี้เราก็รู้ว่า OpenAI ขณะนี้เนื้อหอมมากใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไงครับNVIDIA ก็ต้องไปเข้าหุ้นร่วมงาน กับ OpenAI นะมูลค่าแสนล้านเหรียญคุณยศได้ตามข้อมูลหรือเปล่าครับนะ NVIDIA นะฮะและขณะเดียวกัน
ครับ
OpenAI ยังไปร่วมมือกับ Oracle ร่วมมือกับ SoftBank ทำ Data Center มูลค่าต้อง5แสนล้านเหรียญนะฮะเพราะก็ต่างเชื่อกันว่าในช่วงเวลานะครับ4-5 ปีข้างหน้านี้นะครับนะมูลค่าของ AI อุตสาหกรรม AI เนี่ยมันจะมีมูลค่าถึงประมาณเท่าไหร่คุณนุ้ยครับ
เท่าไหร่ครับ
มันจะมีมูลค่าถึงประมาณ 3.5 ถึง 4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกนี่นะ
โอ้โห ครับ
ครับหมายถึง AI แล้วก็การใช้ AI ทั้งหมดนี่นะฮะที่ประมวลออกมาเป็นมูลค่านี่นะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไอ
ครับ
นะครับวิจัยยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยไม่ว่าสำนักไหนเนี่ยก็ออกมาพยากรณ์อย่างพอเพียงกันว่ามันมูลค่ามันขึ้นอาจจะขึ้นมาถึง 3.5 ถึง 4 trillion US dollar นะครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับอย่างอาลีบาบานี่นะครับซึ่งเขามีระบบคลาวด์ที่ก้าวหน้าที่สุดนะฮะไม่เฉพาะในจีนตอนนี้ก็ยัง ไปทั่วโลกด้วยใช่ไหมครับ
ทั่วโลก
รวมทั้งในไทยเราก็มีใช่ไหมครับนะครับ
ครับ
ครับและนี่เองก็เลยเป็นไงครับก็เลยโชคดีที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่ผมร่วมบริหารอยู่เนี่ยก็ได้ทำ MOU นะครับกับอาลีบาบาคลาวด์ไปเมื่อ
โอ้
หลายไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะครับ
อ๋อนี่แสดงว่ามีภาษาไทยด้วยนะ
ก็คือร่วม
<laughs> ก็สบายใจหน่อยมีภาษาไทย
ก็คือเอาวิศวกรเราไป train กับเขาอ่ะนะ
ครับครับเพราะว่าไอ้นี่มันต้องใช้ภาษาของแต่ละประเทศทั่วโลกว่าถ้ายิ่งเก่งภาษามากทั่วโลกมันก็ยิ่งไอ้
เพราะ
AI มันก็ยิ่งเก่งมากขึ้นอาจารย์
ครับ
<laughs> สามารถแปลได้ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อ อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ที่แล้วนี่เองเราก็ทำ MOA นะครับทำไอ้ความร่วมมือนะกับอะไรครับ กับกีรี่นะครับ
อืม
กีรี่ก็เป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนใช่ไหมนะครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้มันทุ่มทุนลงทุนในมาเลเซียมหาศาลเลย
มาเลเซีย
แล้วก็จะร่วมมือกันนะโดยเขาก็จะมา อันดับแรกเลยก็คือรับเด็กของเราเนี่ยไปฝึกงานเพราะเราเป็น
ครับ
work based education ใช่ไหมครับนะแล้วก็จะร่วมมือกันทำวิจัยทำอะไรต่างเยอะแยะมากมายมาช่วยสอนมาช่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะนี่คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ครับในขณะนี้ กับบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนซึ่งกำลังพังงาดขึ้นมาด้วยก้าวย่างที่หนักแน่นและก็แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆในขณะนี้ครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะต้อง น่าติดตามมากเพราะ AI เนี่ยนะก็หลายค่ายก็เรียกว่าก็เก่งๆกันก็มีหลายหลายตัวนะฮะแต่ก็บางทีมันก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของภาษาแล้วก็คนที่ร่วมลงทุนที่คือถ้าคุณน้อยภาษาคุณก็จะสู้เขาไม่ได้เพราะว่า ความเก่งความฉลาดมันมีทั่วโลกนะบางทีมันไปบางจุดเนี่ยเรามองไม่เห็นนะแต่บางทีเนี่ยบางอีก AI อีกตัวอย่างของ Claude เนี่ยที่มาทำแข่งกับChatGPT เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะใช้ได้ผมก็ใช้งานเขาประจำหลายตัวเนี่ยผมก็ใช้ให้หาข้อมูลที่เราเช็คข้อมูลที่เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก่งในเรื่องของการเช็คข้อมูลอย่างเดียวเลยนะเป็นคล้ายๆแบบ Google นะฮะก็ถือว่าเป็น ตัวที่หลายตัวที่มีความเก่งความฉลาดไม่เท่ากัน ตรงนี้น่าติดตามมาก แล้วก็ผมคิดว่ามันจะไปอีกไกลนะเรื่องเพราะว่ามันเอาไปใช้ในเรื่องของส่วนต่างๆของงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เป็น automation ต่างๆ หรืออย่างรถเนี่ยรถที่ไร้คนขับเนี่ยหรืองานที่บริการสาธารณะเนี่ย AI จะมีบทบาทมากขึ้นทำไมแผ่นดินยุบเนี่ยเราไม่รู้ถ้าเรามีเครื่องมือที่เป็น AI มันสามารถบอกได้ว่าให้แผ่นดินมันจะยุบเลยนะคุณเห็นมีน้ำท่วมออกมาเนี่ยรถออกมาอย่างเงี้ยเขามองภาพแล้วก็ได้เลยนะ AI สามารถวิเคราะห์ได้ จริง ๆ แล้วสามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่ามันเกิดน้ำมาอย่างเงี้ยมันสามารถวิเคราะห์ภาพได้นะ AI เนี่ยครับ